สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกๆท่านเลยนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะ วันนี้ป้าต๋อยก็มาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ มื้อนี้เดินทางมากับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะ ที่มาตามต่อขอโชคลาภเนาะค่ะ เป็นงวดของวันที่ 1 สิงหา พ.ศ. 2568 เนาะค่ะ มาตามต่อขอโชคลาภขอเลขเด็ดกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ งวดที่แล้วป้าต๋อยมากับทางช่องมาวินเนาะค่ะเนาะ มาตอนกลางวัน เลขเข้าอยู่เนาะค่ะ จุดเลขธูปได้ 261 ซึ่งเลขมันออก 26 เนาะค่ะ ก็ถือว่าปู่ขุนหาญนี่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภแม่นอยู่เนาะค่ะ งวดนี้ไปตามต่อเนาะค่ะเนาะ ขอโชคลาภกันค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องทางทีมงานกะถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มาหาโชคหาลาภ มาขอโชคขอลาภตามศาลต่างๆ มื้อนี้ก็เงียบค่ะท่านผู้ชม ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียด ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน ไปค่ะ ค่ะ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เงียบท่านผู้ชม ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง เอ้า ประตู แสดงว่าปู่เพิ่นเปิดประตูต้อนรับ ประตูเปิดต้อนรับแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญ มื้อนี้ลูกหลานทางช่องทางทีมงานก็มาหาแนวทางมาเป็นสะพานบุญให้ FC ทางบ้าน เพื่อเพิ่นจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ของงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นี้ ไปค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นต้นหว้าเนาะค่ะ ต้นหว้าก็มีผ้าเจ็ดสีผูก ผ้าเหลืองก็มีค่ะท่านผู้ชม ผ้าเหลืองก็ผูก เพิ่นบวชว่าบวชต้นหว้า ต้นหว้านะคะ แต่เบิ่งดูกิ่งไม้ต้นหว้า มันปกคลุมเทิงหลังคา มิน่าล่ะ เสียงกรอกแกกแลก แต่ว่าก็อีกอย่างหนึ่งก็บริวารปู่ก็หลายเนาะค่ะ ต้นว่านะคะ บางท่านบางคนก็มาขอโชค
เลขก็เข้านะครับผมประตูตรงนี้
ขอโชคอยู่ต้นหว้าเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ให้เนาะค่ะ อยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์หม่องนี้ บ่ว่าสิต้นหว้าหรือว่าจอมปลวก อยู่ทางด้านนั้นก็เป็นต้นหว้าคือกัน แต่ว่ามีจอมปลวกเนาะค่ะ บางคนมันก็ไปขอโชคขอลาภอยู่หม่องจอมปลวกต้นหว้าหม่องทางหลังด้านหลังศาลเนาะค่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชม
แต่ว่ามาหอดขนคิงลุกเลย
มือนี้มากกับลืมอีกแล้วครับท่านผู้ชมลืมกาวอีกแล้วเข้าใจ
นี่เนาะค่ะ ลืม แสดงว่าปู่เพิ่นอยากเอาซ้ำนั่นละบ้านเลขที่นั่น
ผมว่าจะเอากาวมาปิดเลข 8 นะครับก็ลืมอีกแล้ว
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว ป้าต๋อยสิส่องให้เบิ่ง
แต่งวดที่แล้วเข้านะครับเลขเข้า
เลขอยู่ตรงนี้
บ้านเลขที่ที่เป็นบ้านเลขที่
176 นะคะ บ่แน่ได้อาจจะเป็นเลขคอย
682แต่เลข8หลุดนะครับเหลือแต่เลข62นะครับ
นี่เนาะค่ะอยู่ต้นละว่าเพิ่นก็มี
จริงๆงวดนี้ผมก็ลืมอยู่ครับว่าจะเอากาวใส่กระเป๋ามา
นางรำ เงียบๆท่านผู้ชมจะเบิ่งดูบริเวณรอบๆ
ลืม
ไม่มีอะไรเลย
หรือว่าเพิ่นสิให้เลขเข้ามองนี้อีก
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน
แต่ว่าเนี่ย ขนาดผมตั้งใจจะเช็ดขี่อะไรด้วยกันนะว่าสิเอากาวมาติดเลข8ไปแต่ยังลืมจนได้นะครับ
เอาอุ้ยตุ๊กแกตัวบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย อย่าโดดลงมาเด้ออีพ่อใหญ่เอ้ยนะอยู่ดีๆมันสิโดดลงมาใส่หัวคนซะแน่ล่ะบริวารของปู่แท้เลยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ประตู
โอ้ยกำลังส่องเบิ่งตุ๊กแก
ติดตามได้ไหม โอ้ยตกใจเลยตกใจเบิดมา
เบิ่งบ่ทัน
น้องกุมารบ่
แม่น
น้องกุมารแท้ๆเลยมาหยอกสาธุเด้อผู้ปัญหาเลยอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อน้องกุมารก็คือกันเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงอย่าหยอกแห้งหลายเด้อผู้ขามามื้อนี้ก็มาตามขอโชคลาภไปหาแนวทางอีสวย
โอ้ย ตกใจหมด
มาจากไหนในทาง
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยบาดหัวใจไปอยู่สันนองพุ่นนึกว่าเสียงอีหยังนึกว่าเสียงฟ้าผ่าฟ้าลง
เอาขาดมาใส่ผลไม้เก็บผลไม้มาอยู่นะครับ
โอ้ย ย่านแมนอยู่มีตัวเลขบ่
เดี๋ยวดูก่อนนะ
โอ้ข่อยห้องเสียงอย่างดังเลยตกใจ ขอโทษขออภัยเด้ออุ้ย
ประตู
ประตู
โอ้โหแต่ว่าโฟกัสมาเบิ่งมันมีตัวเลขขึ้นอีกได้ไปนี่20หมด20นะครับหรือ20นะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ใจ 20
นะครับ
โอ้ยข่อยตกใจหมด
ทำอะไรครับ
กำลังสิเบิ่งอันไอ้กำลังส่องเบิ่งอันนี้ไหม เอ้ยนั่นยายวิน
อีกแล้ว
น้องกุมารอีหลีเลยยายวิน อ้าวปู่เอ้ย บอกน้องกุมารเด้อปู่
เสียง
แม่นหยังอยู่เทิงหลังคา
หมูมันหนูแลนบอกยังไง
เฮ้ยนั่นแม่นแม่น อุ้ย
หนูแลนแท้เลยอุ้ยตุ๊กแก
อุ้ย เห็นอุ้ย
แกลบไปแล้ว
นั่นนั่นยายวิน หนูแลนแท้อยู่เลยอยู่เทิงหลังคานั่น
สาธุสาธุ
นี่ ว่าสิเบิ่งบ้านเลขที่ มาวินเพิ่นลืมเอาแต่กาวมาติดบ้านเลขที่
แม่เลยยายต่อยนี่
แต่ว่าปู่เพิ่นอาจสิบ่มักเลข8
ปูเพิ่น
ปู่เพิ่นให้โชคเนาะ
แม่เพิ่นใช้โชคเลขตัวนี้ออก
งวดนั้นก็
เลขเขาเลยนี่
62 6กับ9ตัวเดียวกันก็เป็น 92มางวดนี้ก็26บ้านเลขที่ตัวเก่านี่
มากวันนี้ก็26
ถ้าเกิดมาวินบ่ลืมกาวนี่เอากาวมาติด คือจังมีอิหยังให้ลืมเนาะ
แปลกมากครับท่านผู้ชม ทั้งที่กาวผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับมาทีไรก็ลืมทุกที
แสดงว่าปู่เพิ่นให้โชคตัวนี้ บอกเป็นในๆแท้เลย
ไปเดี๋ยวมาเตรียม ธูปเทียน ดอกไม้นะครับจะของเซ่นไหว้ปู่ก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปเตรียมของน้ำกันนะครับโอเคครับ ครับก็สวัสดีอีกรอบนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้ง สองช่องเลยนะคะ
นี่ครับ ป้ายบ้านเลขที่นี่ คล้ายๆกับ ปู่ท่านจะให้ผมลืมหรือเปล่าจงใจให้ผมลืมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ กาวนะครับที่ผมเตรียมอยู่ที่บ้านเตรียมจะเอามา สองครั้งสองข้าวแล้วครับแต่ว่ามาบ่ฮอดศาลปู่ขุนหาญได้เทีย
ลืม
เลขก็เข้าอีกแล้วครับท่านผู้ชม นะครับเห็นไหมป้ายบ้านเลขที่682นะยี่ต่อยแต่ว่าเลข8หลุดออก
เรื่อง
ที่ผมว่าจะเอากาว มาท่าติด เลข8นะครับแต่ว่ากับพ่อแอลมาจะเทียก็ลืม เลขก็มาเข้านะครับ เลขมาเข้านะครับ
26 เลขมันออก26
2662 นะครับ แล้วก็มาตรงกับเลขธูปที่ผมมากับป้าต๋อยซึ่ง มาไหว้ปู่ช่วงกลางวันนะครับ เป็นคลิปตอนกลางวัน ที่ผมมากับป้าต๋อยมา เป็นตัวแทนให้กับ FC จากโคราชคุณน้ำอ้อยนะครับ
แม่นบ่รู้ว่าเพิ่นได้โชคนำบ่
คุณน้ำอ้อยให้ผมมา
เพราะว่าเลข
ถวายผลไม้ให้กับปู่นะครับ แล้วก็ มาจุดเลขธูปให้เพิ่น จุดเลขธูปได้261แต่ช่วงที่เลขธูปยังไม่เลข1ยังไม่หมดคือเลข1เป็นตัวที่3ผมยังได้พูดอยู่นะครับว่า 264หรือ261เข้าอีหลี
หัวมันแหลมๆ
แมนเข้าจริงๆครับท่านผู้ชม เข้าถึงทั้งใต้ทั้งบน แต่ที่ชัดเจนก็คือ26นะครับ เข้าเลขท้ายลอตเตอรี่2ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ปูเพิ่นให้แม่นอีหลีครับนะครับเดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับ
เบิ่งเพิ่นดูดกินน้ำแดง
สาธุ
ปู่เอ้ยเอาให้น้องกุมารกินน้ำเด้อปู่ แต่ว่าปู่เพิ่นให้บริวารเพิ่นสู่อันนี้ล่ะ
เดี๋ยว กล่อง เลขธูปเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
แม่น น้องกุมารแท้เลยนี่
เดี๋ยวจะอธิษฐานขอเพิ่นซะก่อนนะครับจุดเลขธูปบอกกล่าวปู่ก่อนนะครับค่อยมา
ขี้ดื้อคัก
จับเลขธูปกันนะครับ
หยิบ
ประตูบ่มีลมเลยประตูแต่ว่าก็
แต่ว่าฟ้าเหลี่ยมอยู่เด้
ยัง
ไม่มีลมแต่ฟ้าแลบแลบ หืม
เอาแล้ว
ปังแท้ฟ้าห้องท่านผู้ชม ปู่เอ้ยอย่าเพิ่งให้ตกเด้อให้ลูกหลานกลับบ้านปลอดภัยซะก่อน ให้ลูกหลานเมียฮอดบ้านมันยังตก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอา มาวิน
เอา เลขธูปหล่นมาใส่นี่
ตกมาถือข่อยเมื่อกี้
ท่านผู้ชม ผม ตั้งกล่องเลขธูปไว้ว่าจะขอปู่ยังไม่ได้หยิบเลยครับ
ว่าสิหยิบ
ธูปหล่นมาเลยครับปู่หยิบเลขธูปให้แล้วครับ
แต่ว่ามีตุ๊กแกด้วยตรงนี้ มีตุ๊กแกอยู่ข้างบน
สาธุ แสดงว่าปู่คนหยิบให้เราเยอะต่อย
สิจุดตัวนี้เลย สาธุเด้อปู่ค่ะแม่นตัวนี้อีหลีนั่น3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อลูกหลานสิจุดเลยสาธุเฮ้ย เสียงหยังแลน แลนอยู่ข้างลิ้น
บ่ฮู้แล้วว่าแม่นหนู
เดี๋ยวป้าต้อยสิขอจุดเลขธูปเลย
ไฟจุดละ สาธุ
คันปู โยนเลขธูปมาให้จั่งซี้ลูกหลานก็สิหยิบ แสดงว่าบ่ได้หยิบในหันแล้ว เอาตัวนี้เลย
แตก3ตัวเลยก็ปูเด้อปูโยนมาให้กัน3ตัวตรงๆ เลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2568นี่เด้อปูเด้อ แตกเปรียงป่างเข่า3ตัวเน้นๆตรงๆเลยเด้อปู
สาธุปู่ขุนหาญคันปู่สิให้โชคให้ลาภอีหลีก็ให้เผยให้เห็นอยู่ในเลขธูปตัวนี้เด้อ3ตัวตรงๆเน้นๆเลยแตก3ตัวเลยเด้อปู่
สาธุ
สาธุ
มาบอกกล่าวอธิษฐาน บูชากราบไหว้เพิ่นไปนำกัน สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่ขุนหาญผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ปู่ขุนหาญผู้มีบุญญาธิการผู้มีบารมีปกปักรักษาดูแลชาวบ้านชาวช่องในละแวกนี้และทั่วโลก ปู่ขุนหาญเป็นผู้มีความเมตตาเป็นผู้มีความสงสารกับผู้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากมื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน channel พร้อมโดยป้าต๋อย channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้ เพื่อมาเพิ่งบุญบารมีปู่ขุนหาญซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกของหลานลูกหลานก็มากราบมาไหว้ สุงวดสุงวดละปู่เอ้ยที่มาหาปู่เพราะว่าปู่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของลูกของหลาน มื้อนี้วันนี้ลูกหลานทั้งสองช่องก็มาสักการะกราบไหว้บูชาผลไม้ถวายให้กับปู่ มาเซ่นไหว้ถวายให้กับปู่ ก็ มื้อนี้ก็มาหาแนวทางเพื่อเป็นสะพานบุญขอโชคขอลาภเลขเด็ดนำปู่นี่ละ เพื่อเป็นสะพานบุญ นำไปฝากไปต้อน FC ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ มื้อนี้วันนี้ก็ขอให้ได้3โตตรงๆเด้อปู่เด้อที่ปู่โยนเลขธูปให้ก็ขอให้เข้าแตกเปรี้ยงปังเลย3โตเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่1สิงหาคมพ.ศ. 2568นี่นะปู่เด้อขอให้เข้า3โตตรงๆเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้ลูกหลานทั้งสองคนทั้งสองช่องมาหาปู่คำเว้าคำจาใดบ่ถือบ่ควร คำใดที่ว่าเหมาะสมก็ขออนุญาตปากคำ ก็ขออภัยขออโหสิให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ยลูกหลานก็เกิดได้ใหญ่รุ่น บางครั้งบางสิ่งบางอย่างคำเว้าคำจาการกระทำ บ่ถือบ่ควรหรือว่าการตกอกตกใจทั้งเสียกิจหลุดก็ ยกโทษอภัยให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อ มื้อนี้วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภ ก็ขอให้ลูกหลานนี่ ได้โชคได้ลาภไปฝาก FC สุผู้สุคน หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อปู่เด้อสา
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย ลูกหลาน ได้โชคได้ลาภลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อปู่เด้อ มื้อนี้มาขอ
ลูก ปิงปองนะครับเดี๋ยวจะให้คุณเจ้าต่อยเป็นจับลูกปิงปอง
FC เพิ่นว่าให้หยิบทีละลูกเด้ล่ะ
ผมจะเป็นคนถือไห้ให้
สาธุเด อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานสิขอจับปิงปอง
ป้าต๋อยแล้วเป็นผู้หยิบนะครับ
ค่ะมันสิออกวันที่1 สิงหาคม 2568 ปู่ให้หยิบใส่มือเลยเด้อปู่เด้อ3ตัวเน้นๆเด้อปู่เด้อสาธุ
ปิงปองใบแรกหมายเลข
ใบแรกหมายเลข9
9ครับ
หมายเลข9นะคะ ใบที่2
ใบปิงปองใบที่2
หมายเลข8
หมายเลข8ครับหมายเลข8 แต่ปูเดอร์
ค่ะหมายเลข 8 ใบที่3 นะคะ
ปิงปองใหม่ใบที่3
เลขยังไง
เลข
9เนาะ
9แมนเปิดมาเป็นขีด
หมายเลข9นะคะ989
989หรือ686นะครับ
ค่ะ
นะตามนั้นนะครับ986 689ประมาณนั้นนะครับสาธุปู
989เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะอุ้ยลืม
เนี่ย
น้องน้ำฝากอันนี้ไหม ฝากรูปประคำที่จริงเพิ่นให้คุณดวงพรบ่เพิ่นเอามาถวายปู่ขุนหาญ นี่
อ๋อ
มาวินเอาไปปู่
คุณดวงพรที่เป็น FC จาก จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
แม่น
อันนี้ เพิ่นฝากมาทางให้กับไผเนี่ย
เพิ่นว่าให้มาวินเอามาให้ปู่ขุนหาญ
ให้ นะครับ
เพิ่นบอกน้องน้ำเอามาให้มาวินไปให้ปู่ขุนหาญ
โอ้นี่น้องนามา นะครับ
แม่นเพราะว่าเพิ่นตั้งใจเอามาให้ปู่ขุนหาญประคำเส้นนี่
โอ้ เอาสัตว์เดี๋ยวผมจะเอาไป
เพราะว่าน้องน้ำไปไลฟ์สดอยู่นั่นเพิ่นบอกมา
นะครับกลับไปถวายปู่กันเลยนะครับสาธุเด็กปู่เด้อ
เกือบสมอลืมเลย
ขอบคุณขอบคุณคุณดวงพร หรือคุณนายตื่นสายที่ได้มอบรูปประคำให้กับปู่ขุนหาญ ลูก ขาก็จะไปถวายใส่กับมือปู่ขุนหาญ เป็นรูปประคำที่เพิ่นมามอบให้ เพิ่นเอามาถวายกับปู่เด้อปู่เด้อสาธุ
แต่ว่ามามื้อนี้ล่ะที่บ่เห็นหนูเพ่นพ่านอยู่นี่ ว่ามันแล่นอยู่เทิงหลังคา
สิได้ยินเสียงเปงปังเปงปัง
ปกติมันสิมาแล่นกลับไปกลับมาอยู่
เดี๋ยวไปเรียนนี่ แต่ว่าแปลกคักได้เจ๊ต่อย เลขบ้านเลขที่ ปู่เพิ่นดลจิตดลใจให้ลืมกล่าวบ่ต้องเอามาติดเลข8เพิ่นให้มีแต่62เห็นบ่เลขเข้าสองครั้งสองข้างแล้ว ออก62แล้วก็มาออก26เห็นบ่62คือ 92 เออ92
ออก 92 92แล้วมา26มาวินว่าสิเอากาวมาติดลืม
กันลืม
สองรอบเลย
ซ้ำไม่น้ำจุดเลขถูกย่างเว้น มาตรงกันอีกนะครับ
261
261
เลขมันออกหยังก่อน
ก็ออก26
อ๋อเลขมันออก26
เลขท้ายลอตเตอรี่ออก26ตรงๆเต็มๆเลย เดี๋ยวรอเลขธูปก่อนนะครับ นี่แสดงว่าบ่ได้จับแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าปู่เพิ่น
ปู
ให้แล้ว
เลขธูปกระเด็นมาเมื่อกี้จุดแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็รอเลขธูปไม่หมดนะครับ
แต่ว่าได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง นั่น น้องกุมารแท้เลย ดื้อคักแต่ว่าได้ยินแต่น้องน้ำว่า
ไม่ได้สองตัว
ถ้ามากับพี่ปูนั่นน้องกุมารเพิ่นย้านพี่ปูเด้
สาธุ
น้องกุมารเพิ่นย้านพี่ปู
เลขธูปไม่ใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูเลขธูปแต่เห็น เลข6เห็นเลขเก่า ไปตรงกับเลขเซียมซี่เลย โอ้ยเลขอันเลขไข่เลขไข่ปิงปอง
เลขปิงปองมันก็ เลขปิงปองมี9
989
989
ไม่ได้3ตัวแล้วเห็นเป็น609ครับ
609บ่
609ไปนะครับเดี๋ยวเอากล้องมาดูใกล้ๆโอเคนะครับไป
ไป ค่ะไปเนาะค่ะ ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขธูปมาจุดขอกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเอ้ยเดี๋ยวกล้องข่อยบ่ตรงเด้อ
ไม่ที่
นั่น ได้ยินเสียงตะฟ้าฮ้อง
ตอนนี้ก็ตี 2
ฟ้าฮ้องเฮ้ย มาวินเป็นหยังอยู่ทางนั้น
เสียงยังไม่ก่อน
แม่นนั่นเฮ้ยนั่นโอ้ยโอ้ยต่อหน้าต่อตาเลย
เก้าอี้บอกว่าไง
เออ
เก้าอี้โยกเมื่อกี้
เก้าอี้เด้
เว้ย
บ่มีหยังเด้
ไม่มีอะไร
ด้านนี้ก็บ่มี
มันเป็นแมวแรงต่ำวะ
แต่ว่ามีแมวอยู่เด้
ท่านผู้ชม
สาธุเด้อปู่
ฝ้าวไปเบิ่งเลขธูปนะครับเพราะว่า
ลูกหลานมาหาก็อย่าตื่นอย่าทวงเถาะ
ฟ้ากับห้องหึมๆอยากฝนตกข้างกลางทางเนาะ
ฟ้าก็ฮ้องไปเนาะค่ะ
เห็นยายต่อยแล้วเบิ่งก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยปิดไฟตัวนี้ก่อน
ให้ป้าต่อยดูเลขธูปก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ โอ้ยผมกับเอ๊ะใจอยู่นะครับว่าเป็นอย่างที่เรื่องครับแสดงว่าเป็นให้เลขเข่าทั้งหมดว่านะครับ62
นี่เนาะค่ะมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
62 ปี 926นะครับ ตรงๆเต็มๆเลยครับ 2 ตัว้
สาธุเด อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาหาแนวทางมาขอเลขเด็ดนำปู่
แตกต่างเลย ศักดิ์สิทธิ์ที่
ก็ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงให้กับ FC ทางบ้าน
อยู่ก็เป็นที่ใจ นะครับที่อยู่พ่อที่บ้าน
ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่เด้อปู่
สาธุพ่อดีเลย ขอให้ปังๆเด้อปูไอ้ถูกประเด็นมาก เข่าสามโตตรงๆเด้อปูเอ้ย
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกัน เลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะ เลขธูปที่มาจุดขอกับศาล เจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เดี๋ยวนะคะ เลขธูปที่ได้นะคะ609เลขธูป609ท่านผู้ชม เอาสาธุเด้อขอให้ ปังๆเด้อ609มาเต็มๆเด้อปู่เอ้ย
เสียงประตูดังนะครับเมื่อกี้
609นะคะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เสียงฝ่าห้อง
มาขอโชคขอลาภปู่ก็ให้แล้ว
ประมาณก็
ปู่ให้แล้วลูกหลานก็สิได้ลากลับเด้อปู่เด้อ
ประมาณก็ยังทำจริง
ขอให้โชคดีทุกๆท่านค่ะ ลูกหลานมาหาก็บ่ได้ความได้ไกล มาหาปู่มากราบไหว้ปู่คือเก่า ลูกในบ้านบ้านในสวนปู่นี่ล่ะมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ
สาธุสาธุ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม
เพื่อไปฝากไปตอน FC ทางบ้าน
มาดูเลขธูปนะครับ
ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำปู่
เลขธูปที่
ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดดวงให้เพิ่น
ปู่บีบออกมานะครับ
สำหรับผู้ที่บ่ทันได้มีโชคมีดวงก็ รอต่อไปเนาะค่ะ ผู้ใดได้โชคได้ลาภนำปู่งวดที่แล้วก็ขอแสดงความดีใจ
เลขธูป
นำเพิ่นนำ
ที่ปู่
ค่ะ
บีบโยนออกมาให้ก็คือ
นี่เนาะค่ะบททางด้านนี้ก็เป็นบริวารปู่
609 นะครับ 609 906สาธุขอให้ปังๆ แตก3ตัวตรงนะปู่เด้อ งวดวันที่1 สิงหาคม พ.ศ. 2568นี่เด้อปู่เด้อ
ได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียด ปู่เพิ่นก็อยู่กลางทุ่งนาเนาะค่ะ อยู่กลางทุ่งนา ก็อยู่กับบริวารเพิ่น
เลขธูปก็ดู
เสียงกบเสียงเขียด นั่นได้ยินเสียงกบฮ้อง แต่ว่าฟ้าฮ้องเมื่อกี้นั่น เสียงกบก็ฮ้องนำ นั่น
เสียงกบร้อง
เสียงอบแม่น
ฝนตกแท้แล้วเนี่ย
ฟ้าฮ้องเมื่อกี้น่ะ แม่นตกแท้นี่กำลังลมบืดๆมาอยู่นี่ ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ลูกหลานตกใจลางเที่ยก็ฮ้องเสียงดัง
เดี๋ยว ผมพาท่านผู้ชมมาดู มองหันเก้าอี้ไหม
เออย่างไปเบิ่งสงสัยเบิ่งทางนั้นมันบ่อันนี้นะลมสวยๆมาแล้วเด้ ตกแท้แน่นอนแม่น ฟ้าเหลี่ยมอย่าฟ้าวตกเด้อปู่เด้อลูกหลาน ให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยตลอดปลอดภัย ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่ก็ให้แล้วเลขธูป609นะคะ เลขธูปเลขปิงปองก็ได้989ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทาง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะก็อย่าลืมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าต๋อยคนมีเซ้นส์มาวิน channel พร้อมกับทีมงานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณ FC ทุกๆกำลังใจทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์เนาะค่ะ บางที่ก็อ่านแต่ว่าก็บางที่ก็บ่ได้ตอบแต่ว่าอ่านอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยนำค่ะมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยกับทางมาวินก็สิขอโตลาไปก่อนได้บัดที่นี้ฝนสิตกแล้วฟ้าฮ้องบึมๆลมกำลังวืดๆมาค่ะสำหรับการมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคน ได้โชคได้ลาภแล้วก็อย่าลืมมาหาปู่มากราบไหว้ปู่มาขอพรนำปู่ขอ แต่ว่าปู่เพิ่นก็ให้ขอผู้ใดขออิหยังก็ได้ดังใจหวังทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ลา FC กราบลาปู่ไปพร้อมๆกัน
ก็จะมากราบลา
ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีโชคดี แล้วก็ขอให้ลูกหลานป้าต๋อยกับมาวินเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อปู่เด้อคันปู่อยากได้อิหยังปู่ก็ไปเข้าฝันก็ได้เด้อปู่เด้อลูกหลานสิมาหาปู่ตลอด ค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ